พะแนงเนื้อตุ๋นจะเยียวยาหัวใจ ไปทำกันเลยค่ะ ซาร่าใส่พริกแกงเผ็ดใต้ที่คุณแม่ส่งมาให้ เพิ่มเติมถั่วลิสงเพื่อความข้นนัวหอมหนุบหนับค่ะ เราทำการโขลกให้เข้ากันดี จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่เครื่องที่เราโขลกลงไป จากนั้นเราก็ทำการผัดส่วนผสมของเขาให้เข้ากันดีแล้วก็ให้ส่งกลิ่นหอม เพิ่มเติมกะทิค่ะ ซาร่าจะค่อยๆเติมกะทินะคะ โดยการใช้กะทิทั้งหมดคือกล่องละ ห้าร้อยมล มลย่อมาจากอะไรใครตอบได้ <laughs> ใส่น้ำล้างครกปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว และก็น้ำตาลอ้อยค่ะ หอม โอ้ยหิวข้าว จากนั้นเราก็ทำการผัดส่วนผสมของเขาให้เข้ากัน และซาร่าก็เติมเนื้อตุ๋นค่ะทุกคน เนื้อตุ๋นเราก็จะต้องตุ๋นให้เขาเปื่อยก่อนนะคะ ลิ้นพันกันทันทีเลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำปลาและก็ซอสหอยนางรม เติมกะทิอีกแล้วค่ะทุกคน นึกถึงข้าวร้อนๆค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไป สไลด์ด้วยนะคะ เพิ่มเติมพริกชี้ฟ้าสีแดง จะต้องเป็นสีแดงเท่านั้นค่ะ จากนั้นเราก็ทำการชิมรสตามที่เราชอบเลย เพิ่มเติมครีมเทียมพร่องไขมันลงไป หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่านมสดแบบกระป๋องค่ะ อย่าลืมเขย่ากระป๋องก่อนใช้นะคะ เป็นอันได้ที่แล้วค่ะ รสนี้ซาร่าพอใจ เพิ่มเติมใบมะกรูดซอย ไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันดีกว่าค่ะทุกคน อุ๊ย ขอทอดไข่ดาวด้วยค่ะ โอ้ยทุกคน ทุกคน ทุกคนช่วยซาร่าด้วย มาช่วยซาร่าชิมกันหน่อยดีไหมคะ <laughs> อร่อยค่ะทุกคน ชิมยั่วเพื่อนๆอีกแล้วเพื่อนๆอย่าโกรธนะคะ เพราะนี่คือการยั่วเพื่อนๆแบบขั้นเทพค่ะ ซาร่าเข้าวงการนี้แล้ว มันเดินถอยหลังกลับไม่ได้จริงๆค่ะ มาค่ะมาทานข้าวกันค่ะทุกคน